อีว่า
เซฮาย เราฟอกไทยกันมาอีกแล้ว วันนี้เรามาร้านเจ๊จุ๋ม หาตามสั่งนะครับ เป็นร้านของเจ๊ๆของเราเองนะฮะ เพราะว่าเขาเปิดร้านอาหารขายนี่แถวซอยโกษานะฮะ ใครหิวแวะมาได้นะฮะยามค่ำคืน เปิดดึกเปิดดื่นเปิดไม่รู้ดึกขนาดไหน
ถูกปิด 4 ทุ่มเปิด1
ฮะ ไป 4 ทุ่ม
โมงเช้า
เปิด7 โมงเช้าไป4 ทุ่ม โอ้โห ขยันตื่นนะ
มีอาหารทุกอย่างเนี่ย เมนู
อาหารเพียบนะฮะ ตารางอาหารเพียบเลย
ขนมก็มีน้ำแข็งส้มตำมี
นะฮะ โอ้โห
ส้มตำน้ำตก
โอ้โห
ทุกที่
ลงเดือจ๋า
จ๋า
ขออันนี้
เอาไปดิ นะฮะ เป็นร้านที่แบบกันเอง
ขนมนี่ด้วย
ยี่ห้ออะไรอะ ซันบาย นะ
ไปไป
นี่เราบอกโฆษณาพวกนี้ไปพวกโฆษณามันจะ เจอลิขสิทธิ์เราจะเจอลิขสิทธิ์พวกโฆษณาไหมเนี่ย จะโดนแจ้งจับโฆษณาไหมเนี่ยโฆษณาร้านก็ แล้วเจอมันยี่ห้อด้วย มันจะเขย่าทำไมไม่ใช่โคโลมัส แล้วยังไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะฮะไม่รู้ว่า เฮ้ยตอนนี้มีกระแสวัยรุ่นมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามนะจะเป็นรู้สึกว่าเป็นโคโลมัสนะฮะจะเป็นตุ๊กตาไอ้ขนมหมี
ถูกต้องแล้ว
แล้วบอกว่ามันเป็นขนมไม่หมีอะแล้ว ทำไมต้องเขย่าก่อนกิน ไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวต้องหาข้อมูลสักระยะหนึ่ง ก็ไม่เข้าใจ เยอะ เอางี้เอาผัดกะเพราได้แล้วผัดกะเพราที่ไม่ค่อยใส่ใบกะเพราเท่าไหร่ เพราะเราสองคนไม่ค่อยจะเจี้ยกับใบกะเพราเท่าไหร่กัน
ดูจานของหนูหน่อย อ้าวช้อนเอา
ยามค่ำคืนวันนี้เราล่อผัดกะเพรา ตื่นเช้ามาก็ล่อนู่นล่อนี่ กินกันทั้งวัน แล้วเชื่อไหมเราบ่นว่าอ้วนกันสองคนเรา
ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
บ่นว่าอ้วนนะแต่กินกลางคืน ทั้งที่บอกว่าตอนคืนห้ามกินข้าว จะลดน้ำหนัก แต่เราก็ยังกินกัน นะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอาการเราหิว หรือเป็นเพราะเราจะแบบว่าดึงหมอก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าไงกฎมีไว้แหก
แหกมีไว้กด
เพราะงั้นก็ ถ้าใครมาที่ลพบุรีนะครับแล้วก็มาที่ บริเวณซอยโกษานะครับ ก็มาร้านที่เจ๊จุ๋มได้เลยนะครับเพราะว่าราคากันเองนะฮะและสบายสบายกันเอง ร้านนี้ก็ สบายสบายไม่แพงด้วยแล้วก็ขอบคุณนะฮะ เพราะผม เดี๋ยวผมบอกไว้ก่อนนะว่า ผมเจอตัวแทนจากกรุงเทพแล้วมาไหว้พระประการด้วยแล้วเขาบอกเขาแล้วเขาบอกว่าก็ได้ไม่มีปัญหางั้นก็ขอบคุณบริษัทเอสนะฮะ ที่ทำให้เราได้จะร้านแบบดีๆเยอะแยะนะฮะ เอสตอนนี้มีกระป๋องมีอะไรต่างเยอะแยะนะครับตอนนี้รสทุกรสชาติ
แหมจะไม่ถ่ายอะไรรูปล่ะทำไมไม่ถ่ายตัวจริงเลยอ่ะแหม
ไม่ใช่หาตัวจริงของเอสไม่เจอ ตู้เย็นเอสอ๋อเจอแล้วครับเจอแล้วครับ บริษัทเอสนะฮะ นี่ นะฮะ ต้องขอขอบคุณเอสนะฮะตอนนี้มีน้ำเขียว นะครับมี อะไรต่างๆเยอะนะฮะของ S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  ก็ขอบคุณนะฮะที่ทางตัวแทนของบริษัทเราได้บอกแล้วเขาบอกว่าเขาไม่เป็นไรก็ขอบคุณที่เขาไม่ อะไรกับเรามากก็ขอบคุณมากนะครับบริษัท S ก็เท่าที่ผมถ่ายมาก็เจอบริษัท S ที่ส่วนเยอะ S number one นะฮะเพราะตอนนี้ ถือว่าอร่อย เพราะงั้น ขอบคุณมากนะครับจากผมฟอกไทยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบายเผื่อแม่ด้วยเด้อ บ๊ายบายนะครับสวัสดี